สวัสดีครับ มามาพี่น้องกรีดยางซอยแหน่หกโมงละว่าท่านแล้วเหลืออยู่สองสามแถวเลย คันพี่น้องบ่ซอยเลยบ่แล้วเลยนี่ <laughs> ตะแก้วมาสายเมื่อนี่ ตะแก้วมา ตีสามไหมโอ้ สิหกโมงกว่าเจ็ดโมงที่จังสี่แล้ว <laughs> สวัสดีสวัสดีพี่น้องเลย <laughs> โซ่แก้วโซ่แก้ว <laughs> มาเด้อพี่น้องมา ซอยกันพี่น้อง <laughs> ซอยผมเล่นในป่ายางอะยางผมนี่แหละ บ่ได้รับจ้างไผล่ะ รับจ้างเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> ของเป็นนายเจ้าของ ท่านพี่น้องบ่ซอยบ่แล้วนะครับมามามาพี่น้องมามามา เอาเด้อพี่น้องเบิ่งยางผมเด้อบาดนี้ อยู่ในกล่องมันหลอกตาเนาะที่จริงมัน มันต้นใหญ่เลยพี่น้อง นี่นี่คือเบิ่งแนวมันคือจัง กล้องนี่หลอกตาตอนนี้ <laughs> ยางก็ใหญ่เติบนี่ล่ะบ่น้อยล่ะพี่น้องเลย <laughs> มาพี่น้องซอยกันซอยกันซอยผมเลยครับซอยซอยแหน่ซอยแหน่ มาตีสามมือนี่โอ้เหลืออีกสี่หาแถวเลยนะมันสองสามแถวดอกสี่หาแถวเลยพี่น้องเลย มาพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขาเบิ่งเขาชม ช่อง YouTube ที่บ่ค่อยมีสาระ <laughs> วิถีชีวิตเจ้าของเนี่ยครับบ่ได้ไปทายไผดอกทายเจ้าของให้เลยพี่น้องเบิ่งส่งข่าวข้าวพี่น้องเลย ฝากช่องให้เด้อพี่น้องเลยช่องน้อยๆมันก็สามร้อยกว่าได้ยามไหนสิฮอดพัน <laughs> คันพี่น้องบ่ซอยบ่ได้เด้พี่น้อง ช่อง YouTube เด้อครับบ่แม่น Facebook YouTube ก็ซื้อช่องเดียวกับ Facebook นี่แหละครับ ครับขอบคุณครับมือเดียวละมือหนึ่งค่า จับกล่องอยู่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> ยังเบิดแต่เขียวผม <laughs> อ้างเขียว